สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เราขับรถออกหา ถ่าย location นะคะเพื่อน เอฟ ซี เรามาเจอต้นไม้สีทองนะคะต้นไม้ที่หายากและเป็นต้นไม้ที่แปลกด้วยในสุรินทร์นะคะตามที่แอดดูก็จะเห็นมีต้นเดียวนะคะเพื่อน เนี่ยเพื่อนๆมองเห็นได้ไหมคะก็จะเป็นต้นไม้สีทองนะคะต้นย่านดาโอะนั่นเองนะคะช่วงนี้ดอกย่านดาโอะกำลัง บานค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศดอกย่านดาโอะให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ไปชมเลยค่ะโอ้นะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นไหมคะข้างหน้าของเราก็จะเป็นดอกไม้สีทองใบสีทองนะคะก็จะเป็นลายหยักเหมือนใบผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็คือดอกย่านดาโอะนั่นเองนะคะเพื่อนลักษณะของเขาก็จะเป็นดอกสีทองสีเขียวนะคะดอกอ่อนเขาก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองแดงเลยนะคะเพื่อนสีนะคะ ใบเขาก็จะเหมือนแบบ นี่ ใบเขามีลักษณะคล้ายผีเสื้อนะคะเพื่อน นะคะใบอ่อนเขาจะเป็นสีทอง ดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวดอกย่านดาโอะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนสี หอมมากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมเลย ค่ะเป็นต้นไม้ที่หายากที่สุดและก็เป็นไม้ที่ค้นค้นพบ ต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่ค้นพบนะคะอยู่ในเทือกเขาบูโดนะคะเพื่อนนะคะ เป็นไม้อยู่ จังหวัดนราธิวาสนะคะก็จะเห็นอยู่นราธิวาสเจ้าของแม่คุณแม่เป็นคนเอา มาจากกระบี่แต่แต่เราศึกษาข้อมูลบอกว่ามาอยู่ณนราธิวาสด้วยนะคะเพื่อนจะเป็นทุกเทือกเขาบูโดนะคะเดี๋ยวเราทักทายคุณแม่ก่อนแม่ขาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ไปได้ต้นไม้สวยๆนี่เอามาปลูกได้กี่ปีแล้วคะนี่
คนอยู่ใต้โอ้สิบสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเจ็ดปี
จ้า
โหปลูกตั้งสิบเจ็ดปีเลย
จ้ากว่าเขาจะเป็นต้องปลูกประมาณเจ็ดแปดปีเขาถึงจะออกใบสีทองให้เห็น
ค่ะ อ๋อปลูกจนถึง
สิบ
เจ็ด
เจ็ดแปดปีค่ะ
เจ็ดแปดปีถึง
ขึ้นไป
ขึ้นไปถึงจะออกใบสีทองให้เราเห็น
จ้า
และก็ดอกล่ะคะแม่
ก็นี่แหละ
ดอกเขา
ถ้าเขาเกิดออกใบสีทองก็จะมีดอก
เขาก็จะเป็นดอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณ นี่นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ใบเขาใบอ่อนเขาใช่ไหมคะจะเป็นสีทองนะคะ
จ้ะ ไม่ใบนี่แหละสีทองแต่ใบอ่อนก็เป็นสีนาค
โอ้ใบอ่อนเป็นสีหน้า
จ้ะ
ถ้าแก่มาเขาก็จะเป็นสี
ก็จะเป็นด้านเลยเป็นด้านเลยเพราะว่าเขาจะ
นี่นี่นี่ อ๋อจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ คุณแม่ ไปไปเอามาจากไหนคะนี่ถามจริง
เอา ก็จะว่าคนอยู่ใต้เขาให้มา
โอ้คนอยู่ใต้เขาให้มาเป็นพืชมงคลแล้วก็เป็นไม้ที่หายากนะแม่
จ้า เป็นพืชมงคล
ค่ะแล้ว เขา ไหนต้นเขาล่ะเป็นเป็นเครือเหรอแม่หรือยังไง บ่อ๋อ หนูจ๋าหนูอย่างงับแม่นะคะมีมีสุนัข คอยมาดมลักษณะเขาก็จะเป็นเครือนะคะเพื่อนแล้วก็เป็นซุ้มออกมานะคะแม่บอกว่าถ้าปลูกถึงเจ็ด ถึงแปดปีนะคะก็จะเป็นใบสีทองนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ แอดเพิ่งเคย แอดก็เพิ่งเคยเห็นเป็น ครั้งแรกนะคะ ถ้าจะมองเขาก็จะเหมือนใบส้มเสี้ยวเลยแต่ไม่ใช่แต่ใบใบเขาจะโตกว่านะคะ เอฟ ซี ดอกเขาสวยงามมากเลยนะคะ นี่ มีต้นเดียวนะคะในเมืองสุรินทร์ แต่ไม่รู้ว่ามีคนเห็นอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าแอดเห็นเป็นแอดเห็นอยู่ต้นเดียวนะคะแล้วก็ออกใบสีทองนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นพิเศษเลยนะคะเพื่อนซี นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนั้นเขาจะมีใบ ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียว ถัดมาก็จะเป็นใบสีทองนะคะ เจ้าของแม่บอกว่าถ้าเขาออกใบสีทองเมื่อไหร่เขาก็จะออกดอกให้เราได้ชมนะคะเพื่อนถ้าไม่มีใบสีทองออกมาเขาก็จะไม่ออกดอกให้เราได้เห็นนะคะอันนี้เราถ่ายอยู่ริมถนนนะคะเพื่อนๆนี่ โหสวยงามมากเลย นี่นะคะไปขออนุญาตแม่ ถ่ายนะคะเพื่อน เอฟ ซี สวยมากเออมันมีข้างหลังด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มข้างหลังนะคะเพื่อนเผื่อจะได้ดูใกล้ๆหน่อย นะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สวยจริงๆเลยใบก็จะเป็นสีทองแล้วก็ดอกเขาก็จะเป็นสีทองมีกลิ่นหอมระเรื่อนะคะเย็นชื่นใจเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ไดนาอุ ที่เห็นแดงๆอ่ะสีทองน่ะก็คือ ช่อดอกของเขานะคะเพื่อนถ้าไม่เป็นสีทองก็จะไม่ออกดอกนะคะตามที่เจ้าของบ้านบอกนะคะ สวยงามมากแล้วก็อยู่สูงมากเลยนะคะ ซี สูงนู่นนะคะสูงสูงนู่นเลยนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยมากเลย ถ้าเดินเข้ามากลิ่นหอมมากเลยนะคะซี โอ้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ดอกไม้ใบสีทองนะคะเพื่อน เขาก็จะเป็นซุ้มขึ้นมานะคะ ความสวยงามมากแม่ก็เลยไม่ตัดนะคะเพื่อน เก็บไว้ดูนะคะ ไดนาโออันนี้ก็คือลำต้นของเขานะคะซี นี่ลำลำต้นนะคะก็จะเป็นเครือขึ้นไปแบบนี้นะคะ ยาวมากเป็นซุ้มไปนะคะปลูกก็เป็นซุ้มนะคะปลูกประมาณเจ็ดถึงแปดปีนะคะถึงจะออกใบสีทองนะคะ เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปนะคะเพื่อน เราไปอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็คือดอกไดนาโอะนะคะเพื่อน เป็นดอกไม้สีทองนะคะ สวยงามเลยนะคะกลิ่นหอมละมุนเลยนะคะ อยู่ตรงเส้นออกไปบ้านท่าสว่างนะคะเพื่อนก็จะเป็นเห็นเห็นแม่บอกว่าจะเป็นเป็นดอกช่วงนี้นะคะปลูกได้เจ็ดแปดปีถึงจะเป็นใบสีทองถ้าใบสีทองไม่ออกก็จะไม่ออกดอกนะคะพี่ เราจะให้เห็นตรงใกล้ๆตรงนี้นะคะเพราะว่าไปติดถนนไม่ได้นะคะเดี๋ยวรถ รถจะ รถจะยกตูดไปนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็ถือว่าโชคดีของเรานะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเห็นนะคะ ภูมิกำเนิด อยู่เทือกเขาบูโดนะคะตามที่เรา search ใน Google นะคะ เพราะว่าเราถามพี่ Google พี่ Google บอกว่าอยู่ที่เทือกเขาบูโดแต่ว่าแม่เอามาจากจังหวัดกระบี่นะคะเพื่อน อันนี้แม่บอกว่าเอามาจากจังหวัดกระบี่นะคะ นี่เจ้าของบ้าน เราให้เห็นนะคะสวยสวยจริงๆเพื่อนๆเราอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลยนะคะ ก็มาได้นะคะเส้นออกไป แกใหญ่นะคะเพื่อนซีก็เลย เดี๋ยวเรา เข้าเส้นเส้นไป เอ้ยไม่ใช่สิ เส้นไปท่าสว่างเพื่อนๆแกใหญ่ได้ไงเนี่ยโอ้มั่วแล้วมั่วแล้ว สวยงามจริงๆนะคะนู้นข้างบนก็จะเต็มไปด้วยดอกเลยนะคะเพื่อนซีแต่เราให้เห็นดอกตรงนี้นะคะ นี่ เป็นต้นไม้ที่หายากที่สุด ในประเทศไทยเลยนะคะ ต้นไม้ใบสีทองนะคะ เป็นกำมะหยี่เลยนะคะใบของเขานะคะ นี่ดอกของเขานะ สวยและ กำมะหยี่เลยนะคะ เพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมดอกไดนาโอนะคะดอกมาดอกไม้ใบสีทองนะคะดอกไม้ที่หายากที่สุดใน ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆมีอยู่ที่เทือกเขาบูโดนะคะก็มีอยู่ที่ภาคใต้นะคะ ก็ เก็บบรรยากาศดอกไม้สีทองมาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ เราก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาว่าคลิป ดอกไม้สีทองของเราในวันนี้ก็คงจะพอให้ความรู้แล้วก็ความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในการรับชมคลิปของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ